ตอนนี้ก็มีผู้ชมมากกว่า 80% นะครับที่ดูคลิปผมแล้วไม่ได้ติดตามนะครับตอนนี้พี่ก็ฝากน้องๆนะครับก่อนที่จะดูคลิปฝากกดติดตามนะครับแล้วก็กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้หน่อยนะครับพี่สัญญาว่าพี่จะไปตอบทุกเมนต์นะครับผมน้องๆพี่ก็ไม่ขออะไรมากนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับจะเป็นยังไงเมื่อพี่เอาโปรมาสุ่มแบกคนในแชทโลกมันจะฮาขนาดไหนไปดูกันเลยดีกว่าน้องๆ โหครับ
แล้วก็พูดอย่างนั้นนะมึงไปด่าเขาทำไม
โหครับได้ยินไหมพี่
ทำไม กูผิดอะไรเนี่ย
มึงผิดตั้งแต่มึงด่าคนอื่นละ
เอ้า
เล่นด้วยได้ไหมครับ
ได้เล่นได้
เนี่ย
พี่จะด่าผมเลยนะ
เป็นคนยืมเอง
พี่จะด่าผมเลยครับ ผมเล่นไม่ค่อยเป็นครับ
เฮีย
ไม่ค่อยเก่ง Free Fire เท่าไหร่ครับ
อืม
ต้องให้เพื่อนแบบคอยแบบเล่นด้วยอะครับมันต้อง
เผื่อเขากดมาทำไงมึงตัวแบกนั่น
ก็เลยหาแบบพี่พี่ครับ ใช่ครับพี่แบกผมได้ไหมครับ
เนาะ โอ้ขาดยัง มันอยู่ไหนกันวะเนี่ยอยู่บนหัวกูเลย อยู่ในกัน
ร่วงครับพี่ร่วงครับ
เฮ้ยแม่มึงตาย
โหลพี่ใครทำ
กูตกใจอะหญิง
พี่ใครทำพี่ครับ
ดูหน่อยหน่อยอุ้ยอุ้ยใกล้ๆเลย
เฮียคนไม่ติด เฮียเนี่ยใกล้ๆเลยแต่
พี่ผมไม่มีเหรียญครับพี่
ยิงคนรู้ ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
ไปหานะ
ก็พี่ครับผมโดนครับ
เฮ้ย
ผมโดนซาเวียครับพี่
ปืนเฮียอะไรมึงวะเนี่ย เป็น10กว่าเมืองเนี่ย
เออเดี๋ยวกูไป
เฮ้ยพี่ครับมีคนครับมีคนครับ
กูเพิ่งวิ่งออกมาเมื่อกี้
ผมเจอครับ ตายแล้วครับพี่
อืม แบบนี้ เฮ้ยไม่ได้รัสกาปืนขี้กาก
<coughs> ตรงนู้นมีคนเหรอครับ
ระยะทางของคนที่ดี
เฮ้ยผมเจอแล้วครับผมเจอแล้วครับ
มันอยู่ในของมันกันวะ
เขาจะยิงผมครับ ตายแล้วครับพี่ร่วงแล้วครับดาวครับ
ตายยังเพื่อน
ต้องแล้วครับ
โอ้มึงดูไว้ มึงมีตั้งกี่ skill มีตั้งกี่สี่ skill ไหนเฮียมึงยัง kill น้อยกว่าคนมี skill เดียวเลย
ทำไมต้องเป็นอะไร
นะจ๊ะ
ต้องมานะจ๊ะอย่านะจ๊ะพวกสีเฮยูอย่างนี้มึงเคยฟังเพลงนี้
เพลงเอาตรงอ่ะ
เออ
อุ้ย เฮ้ยเอ๊ะ airdrop นะตรง airdrop เอ้ยไม่มีกระสุนวะ
กูบอกแล้วเบอร์สี่เผลอๆเขาเป็นม้ามืดนะนั่น
มามืดที่อะไรมาทาสีเหรอ
มึงแม่งไม่มึงไม่รู้จักม้ามืดหรอ
ไม่รู้จักแต่มาไม่ได้รู้จักวะ
ไม่รู้จักแต่
เออ อ่าฮะ
โอ้
ฮะ
เอาพี่โดนแล้วครับ
ม้ามืดช่วยหน่อย
ส ไนเข้าหัวเลยเม็ดเดียวเลย
ผมไปช่วยพี่ผมไปช่วยครับ
ว่า
โอ้ยพี่
เฮียเนี่ยสไนเข้าหัว
คนเยอะมากเลยครับ
มึงบ้าไปแล้วมึงยิงหัวกูได้ยังไง ใช่เหรอวะมันใช่เหรอวะ
ดูม้ามืดมาโอ้
มันใช่เหรอวะไอ้เหี้ย
มามืดมาตึงเห็นไหมมึงอย่าดู เนี่ย
เหี้ยมึงใช่เหรอวะ มึงใช่เหรอวะ
อะไรเหรอครับพี่สงสัยอะไรหรือเปล่าพี่
เนี่ย
มึงใช่เหรอวะเป้ามึงไปไหนมึงยิงตายได้ไงอ่ะ ไอ้เหี้ยมึงใช่เหรอวะเป้ามึงบนฟ้า
skill ตัวละครครับ skill ตัวละคร
ใช่เหรอเอาดีเหรอ
ไอ้เหี้ยเป้ามึงบน ช่วย ช่วย ไอ้เหี้ย
ไอ้วะนี่
skill ตัวละครครับพี่ครับ
กูว่าใช่ไอ้นี่ญาติ
ไอ้
เหนียวไข่ญาติเหนียวไข่ไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยว่าบนฟ้าไอ้สัส
เอาดี
ไม่ใช่ครับพี่
เหี้ยเหี้ยน่ะเป้ามึงอยู่บนไอ้วอลมึงยิงโดนได้ไงเข้าหัวด้วย
skill ตัวละครครับ
เอาดี
skill ตัวละครครับ
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
มึงกูจะโดนไหมเนี่ย
ไม่ skill ตัวละครครับพี่
อุ้ย
ไม่เอามา skill เดียวเนี่ย
อุ้ยมึงมันไกลจังวะ
อันนี้มัน
ไอ้เหี้ยมันว้าวไอ้สัส
เคลลี่อีโวครับพี่ เคลลี่อีโวครับ
แคลรี่อีโว
เอาดีมึง
กูพอก่อน
เอางี้พี่ครับผมเจอคนครับ90
อุ้ย
เมตรครับไอ้ทำมาไอ้รับมาทำครับมันอยู่ด้านหน้าผมครับพี่ครับ
มามืดกู
ไอ้เหี้ยมันมองเห็นคน
ตายพี่ตายครับ
อุ้ย
เฮ้ยอยาก add เพื่อนไปเลยว่ะเอาไปเล่นกับเพื่อนได้ปะเนี่ย เห็นแล้วกูอยากถ่ายคลิปไว้เลย
พี่ลอง ตีบวกครับตีบวก
อัดวิดีโอไว้เลยเห็นแล้วกูอยากอัดวิดีโอ
ด้วย ให้โปร
ต้อง add เพื่อนก่อนเอาไว้เล่นเอาไว้เล่น
ไอ้วาวาครับพี่วาวาอยู่ด้านหน้าพี่ครับพี่เบสบูครับ80เมตรครับพี่
ไม่ไหวไม่งั้น
มันเจ็บแล้วครับพี่วาวาครับวาวามันเจ็บแล้วครับพี่ล่วงครับ
มันยิงทะลุได้ยังไงวะ เชี่ยอยู่ทางไงวะไอ้สัส มันโคตรดีอ่ะ
พี่ครับไอ้ภูซอยถี่ครับมันอยู่บนเขาครับอยู่ด้านหน้าผมห่างประมาณ70 เมตรครับไอ้ภูซอยถี่ครับ
โอ้โหไอ้เหี้ย ดูมันเล่นตาแม่งอย่างดีอ่ะกูยังมองไม่เห็นแต่คนอ่ะ
ผมมีเนตรวงแหวนครับ พี่ครับผมซวยครับพี่ผมซวยครับผมโดนสวิงกิ้งล่วงครับพี่
อย่าตายนะเว้ย
ล่วงหมดครับหมดตี้ครับ
ไอ้เหี้ยมึงยิงสองไม่เข้าหัวสองเม็ดเลยมั้งเนี่ยโอ้โหแม่งแม่ง5,000
ไอแวนครับไอแวนครับผมเจอไอภูลีครับมันมาด้วยกันครับพี่ไอแวนเจ็บมากเลยครับล่วงครับพี่ครับ
15 คิวเลย ไอ้เหี้ยมันอยู่ไหนวะน่ะ
ไอไก่จ้อครับอยู่ฝั่งขวาครับพี่ประมาณทิศ330ครับพี่ล่วงหนึ่งครับ
หลังไอวอลเนี่ย
ไอภูลีครับพี่ไอภูลีอยู่ด้านล่างครับตรงหลังนี้ครับภูลีล่วงครับพี่
ไอ้เหี้ยมันรู้ชื่อได้ไงวะไอ้สัส
ตายแล้วครับ ไม่ผมใช้เนตรวงแหวนครับพี่
ไอ้เหี้ย
ผมมีตายมทูตครับผม
ต รงนี้ด้านหน้าน่ะ
ถือสมุดเดธโน้ตครับ
ฮะ เนี่ย มันยิงใคร
ผมเก่งไหมครับฝีมือล้วน
เออเก่งมากสุดยอด
โอ้ยบวก68ครับผมได้ขึ้นแรงแดงแน่เลยครับพี่ครับ ฮัลโหลครับผมสวัสดีครับเล่นด้วยได้ไหมครับเล่นด้วยได้ไหมครับสาว
ไม่เขินนะไม่ครับ
ๆไม่ต้องเขินหรอกครับคือพี่มีแฟนยังเหรอครับพี่ที่อยู่แรงแดงอะ
ไม่พูดไปดีที่พี่พิมพ์พี่ไม่กล้าพูด
ไหนลองพูดนี่ครับผมได้ยินแล้วครับ
ไม่พูดดี
เออพี่สาวหนูเป็น FC พี่อ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ดิหนูไปบอกพี่เขาแล้วพี่เขาแบบเอ้ยดีใจมากเขาบอกว่าตอนที่พี่เขาเป็นซึมเศร้าเขาดูพี่แบบเขาหะเขาแบบเขายิ้มได้อ่ะเพราะคลิปพี่อ่ะ
ฮะพี่เป็น FC ผมเหรอ จริงปะเนี่ยใช่เหรอ
ใช่ ใช่ดิ
พูดจริง
จริงเหรอพี่เอาดีๆ
จริงก็ดูทุกคลิปอ่ะ
พี่ดู พี่ดูช่องผมด้วยเหรอเฮ้ย
ใช่ใน YouTube อ่ะทุกคลิปเลย
เอ้ย ทำไมมาเจอใน Free Fire อะ
ไม่รู้อ่ะที่ไปปั่นคนใน FiveM อ่ะ
ก่อนที่จะอะไร
อุ้ยมันมานะกูตายแน่เลยเครียดเลยอีกห้าแต้ม
ไม่เป็นไรครับพี่อยู่กับคนที่เก่งที่สุดในโลกใบนี้นะครับไม่ต้องกลัว
เป็นไง ห้าแต้ม
พี่เขา
พี่อยู่กับคนที่เก่งที่สุดบนโลกใบนี้พี่ไม่ต้องกลัวหรอกครับ
ไอ้เหี้ยนี่มันวาร์ปด้วยอะข้างหน้า ดาว รู้สึกเหมือนมีคนรับนะ
เก่งมากครับพี่เก่งมากทำดีครับ
หน้าหัว
ตายกันหมดแล้วเหรอ
ใช่ครับพี่หมดเมืองครับ
เขาได้กี่คิวกู
อะคนอยู่โคตรไกลอ่ะพี่เขายิงหัวโดนทุกเม็ดอ่ะโคตรเก่งอ่ะ
ผมมีพรสวรรค์ไหม
โคตรสุดๆอ่ะ
ทำไมเก่งจังเลยคะเนี่ย
นิดหนึ่งครับนิดหนึ่งผมฝึกกับ GM ทุกวัน GM มัตโตะ
จริง พี่เป็นเดอะแฟตปะวิ่งโคตรไว
พอใช้ไอ้นี่ไงเคลลี่อีโวครับ
200%ไม่เร็ว
อยากได้สักคิวอ่ะ มันไม่บวกใช่ไหมถ้าเราไม่ได้คิวอะ
เนี่ยพี่ครับมีอยู่ในบ้านเขียว2ตัวเนี่ยครับชื่อจูดี้ครับกับออเรนจ์นะครับอยู่ด้านหน้าผมเลยครับประมาณ50 เมตรครับด้านหน้าเลยครับพี่ยิงได้เลยครับ
อุ้ยรู้ค่ะรู้ขนาดชื่ออ่ะคิดดู
เป็น GM ไงผมเป็น GM ไง
อุ้ยยิงมันไม่ตายอ่ะชุบหน่อย
เอาผมล้างแค้นให้แล้วพี่
ขอบคุณนะ
หลังเข้า
บนหลังคาเราจะขึ้นไปไงเนี่ย
เรียบร้อยครับ
อี
เกมนี้มันเล่นง่ายเกินไปปะเนี่ยครับแบบโอ้โหเล่นก็ชนะตลอดเลย
เปิดตาล่าเลยไหมคะเปิดล่าเลย เอาไหม
ได้เลยครับ มีอีกครับ
อยากได้คิวอ่ะ
นั่นน่ะ I am the king อะครับพี่มันอยู่ด้านบนนะครับ
มันนั่นแหละค่ะมันยิงละ ช่วยด้วยดี แก้ไขเลยค่ะ ไอ้พวกอินเกมเนี่ย ตีขึ้นอะ
ล่วงหนึ่งครับผมนะ น้องๆหนู
ขอคิวหน่อย
ๆจัดไปครับ เอางี้ถ้าวิ่งทันผมเดี๋ยวผมแบ่งคิวให้เลยนะเนี่ย
โอ้ยใครจะไปวิ่งทัน วิ่งไม่ทันหรอกค่ะพี่หนูหนัก
อะ
นี่ครับไอตัวด้านหน้าครับกำของกูครับพี่มัน50 เมตรครับอยู่ใกล้ครับ
โอ้โห
ขอขอ
ได้เลยพี่เนี่ยมันเจ็บแล้วพี่
ขอ
มันเจ็บแล้วครับมันหลบอยู่หลังไอ้วอลครับมาด่วนเลยครับ
ขอขอขอ
นี่พี่ผมยื้อเวลาอยู่ครับผมโดนดึงๆอยู่ครับจัดเลยครับ สวยครับพี่ซ้ำเลยครับ
ไหนคนขอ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 
เจ็บแล้วครับพี่เจ็บแล้วครับชื่อใหญ่เยอะดีครับมันเจ็บมากเลยครับพี่มันอยู่ด้านล่างครับ
อืม
มันพันยาอยู่พันยาอยู่ครับพันยาอยู่ครับเอ้ยเลือดมันเด้งแล้วครับเลือดมันเด้งแล้วครับพี่ระวังนะสวยครับพี่ครับโอ้โหเก่งมากครับ
ไม่ได้ยิงอ่ะโอ้โหไอ้เหี้ยเบอร์ อืม เบอร์สี่แย่งทำไมงง ไม่ค่อยชอบเลย
เจ็บเจ็บเจ็บ
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเลือดมันเหลือนิดเดียวครับชาร์จได้เลยน่ะ
เป็นตรงไหนมัน
เนี่ยมีตัวโดดลงมาบนบ้าน L อีกนะพี่ระวังนะพี่ขึ้นไปนะครับ
เหมยพี่เองพี่เอง
นี่นะมันแอบอยู่นะมันนั่งนะตอนนี้มันนั่งตอนนี้มันมองหน้าผมอยู่ครับ
จริงเหรอ
ใช่มองหน้าผมอยู่นั่นน่ะพี่ขึ้นไปด้านบนเลยครับพี่ขึ้นบันไดไปเดี๋ยวพี่เจอหน้ามันเลยเนี่ย
ไปละ มี มีตัว
พี่ครับมันจะกระโดดมาสุยด้วยผมเหรอครับพี่มันลงมาด้านล่างครับพี่ครับมันเอาผมครับพี่ครับ สวยครับพี่ยิงมันครับลูดครับลูดครับพี่ มันเจ็บมันพันไอวอลอยู่ครับพี่เดี๋ยวผมยิงโล่ให้นะครับ
ไหนวะ
นี่ครับอยู่ในไอวอลครับปาระเบิดเข้าไปเลยครับพี่ โอ้ยสุดยอดครับพี่
รู้ทุกมุมอ่ะ เนี่ย
ผมศึกษาเกม Free Fire มันเป็นอย่างดีครับ ใช้เวลาเล่นวันละ24
โอ้
ชั่วโมง ทับ7 วัน
ค่ะ ขอที่หนึ่งนะ
พี่กล้าขอผมกล้าให้ครับ
จริงไหมถ้าให้ไม่ได้นะขอตีนะ
ตัวดาวครับผมอยากลาดแบบชิวๆครับไม่ต้องลงมือเอง
<laughs>
โอ้โหมีอีกตัวครับเพื่อนมันดาวแล้วนะ
ไหนวะไม่เห็นเลย
อยู่ตรงหินด้านหน้าผมครับทิศ60ครับผม
อุ๊ยโดล่า เหมยพี่โดล่าพี่ด้วย
อยู่อะพี่บ้านผังกลัว
มาแล้วครับไอของดีบุ้งเบามันลงมาแล้วโอ้โหมันวิ่งมา50 เมตรมากับเพื่อนอีก2ตัวครับ
โอ้โห
แล้วคนรู้อ่ะเออกูเล่นใคร
นี่ครับไอวอล์กนะจ๊ะอยู่ซ้ายมือครับวอล์กนะจ๊ะซ้ายมือผมมาช่วยแล้วครับพระเอกมาจนได้เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ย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 พี่ผมตายครับมันโปรปะเนี่ย
มันอยู่ไหนอ่ะ
เอ้ย
อยู่ฝั่งซ้ายมือพี่ครับพี่หันปัดขวาเพื่อหวังผลครับเจอเลยครับมันตั้งไอ้วอลอยู่นะ
ไหน
ด้านหน้าพี่มีครับไอ TN Back ครับมันอยู่แถวบ้าน L ครับวิ่งมาตัวหนึ่งนะ ตอนนี้มันขึ้นไปด้านบนแล้วครับ นั่นน่ะมันอยู่หลังหินก้อนใหญ่หินเอเลนนะครับ
อะไรใครมีคนไหม
มีครับไอ้ผู้เล่นใหม่ครับมันอยู่ในบ้านหลังนี้เลยนะหนึ่งตัวอยู่ด้านหน้าพี่หนึ่งตัวครับไอ้ก๊อตนะฝั่งขวามือพี่หันไปพี่เจอเลยนะพี่เจอไอ้ลาบแมวเนี่ยมันกระโดดลงมาแล้วพี่มันปาดขวามันปาดขวาพี่นั่นน่ะนั่นแหละมาแล้วพี่สองตัวตัวพี่ตั้งไอ้วอลพี่โอ้โหไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ
ไอ้เหี้ยเยอะชิบหายอ่ะ
ไอ้พวกนี้มันโปรครับมันโปรสี่ตัวแต่ผมโปรตัวเดียวผมเลยสู้ไม่ได้ไง เฮ้ยผมไม่ได้โปรนะผมเล่นผมฝีมือร้อยนะ
ก็